สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะวันนี้ผมมาพูดคุยชิวๆนะไม่ได้มาเดินป่านะครับจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวคลิปสำรวจถ้ำที่ยังค้างให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับสงสัยกันในคลิปครั้งที่แล้วที่ผม หนีออกมาจากถ้ำนะครับออกมาจากป่าเรียกว่ายังไม่สำรวจเลยไปถึงแค่ปากถ้ำนะครับแล้วมันมืดเวลามันไม่ทันนะครับผมก็ออกกลับมาสู่พื้นที่นะครับที่มีความเจริญก็ไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนเอาคลิปผมไปเล่าในรายการนะครับเรื่องนั้นก็จบไปแล้วผมไม่ขอพูดถึงนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะถือว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เข้าไปสำรวจในถ้ำถ้ำนั้นนะครับด้วยเป็นเพราะเหตุใดแล้วก็เวลาต่างๆทำไมมันถึงไม่ทันนะครับเดี๋ยวก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับก็เริ่มแรกนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยไปถามชาวบ้านว่าถ้ำบริเวณนี้ สำรวจได้หรือไม่นะครับผมได้ยินมาว่ามันไม่ค่อยมีคนไปสำรวจแล้วเขาก็แนะนำว่าถ้าไอ้หนุ่มเนี่ยอยากสำรวจจริงๆเนี่ยก็เชิญเลยไปเลยนะครับแต่ว่าไม่แนะนำดีกว่าไม่แนะนำเพราะว่าคนแถวเนี้ยเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปสำรวจแล้วก็ไปเนี่ยก็ปะปะไปนะครับเป็นทางผ่านเฉยๆผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ำเนี้ยมันน่าสนใจทำไมมันถึงไม่มีคนที่อยากจะเข้าไปสำรวจเข้าไป ดูในพื้นที่นั้นนะครับผมก็ชอบความสงบอยู่แล้วนะผมก็พยายามสอบถามแล้วก็ถามเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเส้นทางต่างๆแล้วก็ประวัติต่างๆนะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะฮะแต่ผมก็สามารถที่จะรู้เส้นทางแล้วว่าเส้นทางเนี่ยต้องเดินขึ้นมาบนเขานะครับแล้วก็ข้ามมาอีก หลังเขานะคือเดินขึ้นมาจากด้านหน้าเขานะครับบนสันเขาแล้วก็เลาะลงด้านหลังเขานะครับแล้วก็จะมีถ้ำอยู่บริเวณนั้นซึ่งตอนที่ผมไปลงเนี่ยมีเชือกขนาด12มิลนะครับไปด้วยก็ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนิดนึงนะครับก็มีความปลอดภัยแต่เมื่อลงไปแล้วเนี่ยครับจากที่ผมโรยตัวลงไปแล้วเนี่ย มันก็เป็นเวลามืดพอดี กิ่งน้ำเนี่ยครับ ต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวผมนะเป็นแผลหมดเลย ก็อันนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยนะสำหรับการเดินป่าซึ่งผมก็เจอมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวท้ายคลิปอาจจะเปิดแผลเป็นให้ดูว่าไปเดินป่าเนี่ยมีแผลเป็นตรงไหนบ้างนะครับผมก็เข้าไป ในซอกหินเนี่ยตามซอกหินลงไปนะครับ มันจะเป็นหน้าผาตัดลงมานะครับ แล้วก็พอเราผมลงมาปุ๊บเนี่ยผมก็เดินเลาะไปเพื่อที่จะไปหาถ้ำนะครับคิดว่าถ้ำเนี่ยมันต้องอยู่บริเวณตรงนั้นแน่นะ ผมก็เดินเดินไปนะครับในจังหวะที่เหมือนผม เห็นว่ามันเป็นถ้ำเนี่ยมันมืดนะฮะคือ แสงพระอาทิตย์เนี่ยมันเริ่มสลัวแล้วแล้วป่ามันทึบนะครับด้านล่างเนี่ยมืดแล้วมองแทบไม่ค่อยเห็นอะถ้าเกิด จำไม่ผิดนะครับในคลิปเริ่มจะมืดแล้วผมกำลังจะเข้าไปในถ้ำนะครับกำลังจะเข้าไปในถ้ำเนี่ยผมเนี่ยเห็นเงานะครับอันนี้ตั้งใจฟังจริงๆนะครับ เห็นเงานะครับคล้ายๆเหมือนคนเลยคล้ายๆเหมือนคนเลยตัวอวบท้วมๆนะครับ เหมือนคนยืนอยู่ ระหว่างกลางถ้ำเลยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ตาฝาดหรือเปล่าแล้วมันมืดด้วยครับมันแบบ สลัวสลัวนะผมพูดได้ยังขนลุกเลย ก็มันแบบสลัวสลัวเนี่ยพอผมเพ่งไปมองอีกทีนะครับมันก็เหมือนว่ามีการเคลื่อนไหวแล้วก็หายเข้าไปในถ้ำนะ ผมก็รู้สึกว่าใจไม่ดีแล้วตอนนั้นคือเราไปคนเดียวด้วยนะครับเราก็แบบ ยอมรับว่ามีความกลัวไหม JPC นะครับมีนะครับมีความกลัวนะทุกคนความกลัวเนี่ยมันอยู่กับเรานะครับไม่ว่ามันจะ อยู่ในสถานการณ์ไหนมันซ่อนอยู่ในตัวเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดมาเมื่อใดนะครับและ ในวันนั้นคลิปนั้นนะครับความกลัวผมก็เกิดขึ้นมานะครับไม่รู้ว่าห่วงชีวิตด้วยแล้วก็จำคำที่พี่ๆทุกท่านเนี่ยเคยแนะนำมาเนาะก็ โอเคตัดสินใจออกมาดีกว่าไม่เข้าไปนะแล้วก็พยายามกลับออกมาให้ทันมันก็มืดนะพอมืดออกกลับมาเนี่ยชาวบ้านก็เล่าเกี่ยวกับประวัติว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวไอ้หนุ่มมันมีทั้งงูทั้งสิ่งอันตรายสิ่งมองไม่เห็นนะครับงูจงอางต่างกันนะเนาะ มันก็ยิ่งออก หากินตอนคืนนะครับมันจะหากินช่วงหัวค่ำนะงูครับมันก็อันตรายต่อเราด้วยแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรด้วยแล้วก็อาจจะเกิดต่างๆนะแต่อย่างไรนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าโอเคแล้วที่ตัวเองออกมาได้นะครับออกมาฝนก็ตั้งเขาครึ้มมาเลยแล้วก็ฟ้าผ่าแรงมากนะในวันนั้นผมจำได้เลยขี่รถนะครับตากฝนเพื่อที่จะกลับบ้านไปแล้วก็ไปพักที่ศาลาอะไรประมาณนี้ครับเรื่องราวก็ขอพูดนะฮะสรุปเลยว่า ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ผมเนี่ยอยากไปสำรวจมากอีกหนึ่งครั้งนะครับถ้ามีโอกาสกลับไปเนี่ยอยากจะกลับไปลุยอีกหนึ่งครั้งแล้วก็จะพยายามไปให้แต่วันในทีนี้จะไม่ไปสายนะครับไปแต่วันเลย คิดว่าน่าจะ ใช้ระยะเวลาสำรวจเนี่ยค่อนข้างนานเพราะว่าถ้ำนึงเนี่ยมันก็ระยะเวลาที่ผมเคยไปนะครับ 4-5 ชั่วโมงนะที่เราอยู่ในนั้นนะครับลองดูเดี๋ยวจะหาระยะเวลาแล้วก็หาช่วงเวลาหาโอกาสนะครับเพื่อที่จะกลับไปถ้าใครอยากให้ผมกลับไปก็คอมเมนต์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็มาพูดคุยวันนี้ชิวๆไม่ได้ออกไปทำคลิปหลายวันนะหลังจากที่แอบจะหายตัวไปเลย <laughs> มีพี่ๆนะครับทักมาหรือว่าบางท่านนะที่เป็นรุ่นน้องผมว่า JPC เนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะทักมาในไลน์ผมก็มีโอกาสตอบได้เท่าที่จะตอบไปนะครับก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยทำคลิปนะเพราะว่า มัน หลังจากที่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เจอมาเยอะนะครับเจอมาเรื่องราวเนี่ยแล้วผมเริ่มที่จะเข้าไปลึกลึกลึกนะครับไม่ว่าจะไปเจอช้างนะครับมีรอยกระทิงก็มีนะซึ่งผมไม่สามารถถ่ายตัวกระทิงได้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วผมก็มาย้อนคิดนะครับเกี่ยวกับชีวิตเราว่า บางทีมันก็เสี่ยงมากเกินไปนะครับเราทำอะไรด้วยที่เป็นวัยรุ่นนะบางทีอาจจะเกิดความชื่นชอบมากเกินไปหลังๆเนี้ยสังเกตนะผมจะมาหันมาทำบุญเลยนะทำบุญใส่บาตรนะครับอยู่กับวัดอยู่กับวาแล้ว ก็โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ยังติดตามยังพูดคุยกันอยู่ถ้าใครชื่นชอบใครอยากสนับสนุนก็สนับสนุนได้นะการกดไลค์กดติดตามหรือว่าสนับสนุนในการซื้อหมวกก็ได้ก็ถือว่ามาขายหมวกเลยนะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ไปทำคลิปก็หารายได้เสริม นี่นะครับหมวกใบนี้นะครับหมวก JPC ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าหรือเปล่านี่นะครับ นี่นะหมวก JPC นะครับวันหนึ่งผมเดินเข้าป่าก็มีสีเดียวนะครับมีสีเขียวแบบที่ผมใส่เลย ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนาะ นี่1ใบนะครับราคา300 บาทนะครับมีเก็บปลายทางเก็บปลายทางเนี่ยผมจะเพิ่ม20 บาทนะครับ ก็ราคา300 บาทเนี่ยรวมส่งนะครับค่าขนส่งมันเพิ่มนะครับแล้วก็ด้วยวัตถุดิบอะไรต่างๆเนาะทำให้ราคาหมวกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นผมก็เข้าใจผู้ผลิตนะครับเนาะเขาก็มีต้นทุนผมก็ต้อง ขอความอนุเคราะห์พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับขออนุญาตขึ้นราคานิดนึงนะครับจากเดิมนะ250ตอนนี้เป็น300แล้วรวมส่งฟรีนะครับไม่ว่าจะใกล้ไกลมี พื้นที่ที่ ธุรกันดารหรือว่าห่างไกลนะครับบวกเพิ่ม50 บาทผมไม่เคยบวกเลยนะครับค่าส่งเนี่ยผมก็จะเหมาค่าส่งรวมไปในราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่มว่าอยู่แถวทางสุดของประเทศไทยอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ชายแดนอะไรครับมีค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นนะครับผมไม่เคยเนาะก็จะคิดไปใน300เลยบวกลบกำไรก็ถัวเฉลี่ยกันใครต้องการปลายทางก็จะเก็บเพิ่ม20 บาทนะครับถือเป็นการสนับสนุนช่อง JPC ตอนนี้ก็เหลืออยู่10กว่าใบแล้วโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับวันนี้ก็พูดคุยพอหอมปากหอมคอกันนะครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปกดติดตามแฟนเพจ JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าเพิ่มเพื่อนใน LINE OA เพื่อเข้าพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมากกว่านี้นะครับถ้าท่านใดมีคำแนะนำหรือว่าข้อสงสัยโปรดเก็บไว้ในใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมจะเข้าไปอ่านและพยายามตอบทุกคอมเมนต์หรือว่าท่านใดอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมไปสำรวจที่ไหนอยากให้ผมไปทำอะไรบ้างก็คอมเมนต์แนะนำกันได้ทั้งแฟนเพจทั้ง YouTube หรือว่าใน LINE OA นะครับพูดถึง LINE OA นะครับก็ขอชี้แจงตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ LINE OA เนี่ยผมก็จะพยายามไล่ตอบทุกคน ขออภัยนะบางทีตอบช้ามากบางท่านเนี่ยผมเป็นเดือนนะก็ผมจะตอบนะครับต้องขออภัยจริงๆแต่สัญญาว่าจะตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับทุกข้อความเลยที่ทักมา ก็ขอบคุณที่ไว้ใจกันขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ